โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Z Dokkan Battle นะครับ ก็วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครของ Goku Black นะครับ Super Saiyan Goku Black Rose นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตัวละครตัวเก่านะที่ได้ EZA ไปนะ ก็ EZA ไปเมื่อวานนี้เองนะครับ เป็นตัวสีฟ้านะครับผม ก็จะมาเล่นในด่านของโกคูเอ่อ Fighting Legend Goku นะครับ เป็นด่านที่ยากที่สุดของเกมนะอันนี้ อ่า จริงๆก็มันก็ไม่เชิงยากที่สุดหรอก <laughs> มันก็เป็นด่านที่แบบยากพอตัวแหละ เออ นะครับ ก็โอเคนะ ผมจะอ่าน skill มันก่อนแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าตัวผมนี่คือปลดมาแค่หนึ่งทางนะ อัพมา หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็เริ่มจากผู้นำก่อนแล้วกันนะสำหรับ leader skill นะครับ จะนำให้กับตัวร้ายนะครับ ทุกตัวเลยนะ คีบวกสี่ แล้วก็ทุกอย่างนะ บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่านำได้ค่อนข้างที่จะกลางๆนะ เออ ไม่ได้เก่งมาก คือมันนำคีสี่ก็จริงเนี่ย แต่คือมันนำแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่ายังน้อยไปนะครับ ถ้ายัง ถ้าแบบว่านำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังพอได้ เออ อะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ เวลาตีปุ๊บเนี่ยจะทำการเพิ่ม defense นะครับ หนึ่ง turn เพิ่ม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ greatly raisen defense นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะมากเลย แล้วก็ตี immense นะครับ แล้วก็ยังสามารถลด defense ศัตรูได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือตีปุ๊บ ลด defense ศัตรู ห้าสิบ เพิ่ม defense เราอีก ห้าสิบ นะครับ แม่งโคตรโกงนะฮะ แล้วก็โอเค passive skill นะครับ เอ เค บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งต้นนะ แล้วก็ตัวร้ายเนี่ย เอ่อ ทีมตัวแรกของเราที่อยู่ใน rotation นั้นจะคีบวกสามนะครับ แล้วก็ เอ ดี เค บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือสามารถ support ตัวร้ายด้วยที่เป็นตัวเพื่อนนะครับ support ตัวร้ายของเราอีกนะครับ คีบวกสาม เอ ดี เค บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้ตัวร้ายเราตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะบวกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะ Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโดนโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ ก็โดนตีประมาณกี่ครั้ง ประมาณหกนะครับ ประมาณหกครั้ง เออ นะครับ ในสำหรับ passive นะครับ ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือโดยรวมนะครับ ตีเนี่ย damage ถือว่าโอเคนะ เอ ดี เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับ แล้วก็ support ตัวร้ายได้นะฮะ คีบวกสาม ซับคีได้ ซับ เอ ดี เค ได้ แล้วก็เรื่องแท้งเนี่ยคือเป็นตัวรับตีเลยนะ เออ มันแท้งได้ดีมากนะครับ คือยิ่งโดนตีเยอะก็ยิ่งแท้งหนาแค่ว่างั้นแหละ เออ ยิ่งแบบแบบเป็นตัวรับตีนน่ะ <laughs> เรียกง่ายๆเลยคือมันเป็นตัวรับตีนนั่นแหละนะ ยิ่งโดนตีก็ยิ่งถึกนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งก็เราจะมาลองให้ Goku Black Rose เราเนี่ยไปรับตีนในด่านโกคู ยู ไอ แล้วกัน ว่า <laughs> มันจะรับตีนได้แค่ไหนนะ ก็ให้มันเป็นกระสอบทรายนะครับของด่านนี้นะ น่าจะพอแทงได้โอเคอยู่มั้งผมว่านะ defense ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ อืม อันนี้ ไม่ใช่น้อยนะ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย defense เนี่ย เยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Goku Black Rose นะครับ มันจะแทงได้ดีแค่ไหน แล้วก็จะตีได้แรงขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ทั้งเปลี่ยนร่างนะฮะ จริงๆนี่ แบบนี้ก็ลิงก์โอเคนะ แต่คือถ้าจะให้ดีก็คือต้องลิงก์กับโกคูแบ็กตัวนี้ที่เป็นตัวสีม่วงนะ ตอนเปลี่ยนร่างด้วยนะ จะลิงก์เข้ากันได้ดีมากอันนี้นะ แต่ก็ต้องรอมันเปลี่ยนร่างอีก เออ ซึ่งมันยากมากนะครับ ก็แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เออ <laughs> ช่วยไม่ได้ฮะ โอเคนะ ชึบ มา มาดูกันว่าโรเซ่เราจะตีเท่าไหร่นะครับ damage สองล้านนะครับ อืม ก็ถือว่าจำนวน damage ที่ใช้ได้นะ เออ ไม่ได้แย่นะผมว่า critical อีกล้านเจ็ด โอเค สวยงามนะครับ damage ถือว่าโอเคนะ คือบอกไว้ก่อนว่า damage เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าผมว่าใช้งานได้โอเคแล้วแหละ เออ เรื่อง damage ครับ เพราะว่ามันเน้นแบบ มันเป็นเน้นทีมตัวร้ายอ่ะ เน้นแบบ sup เพื่อนให้ให้กับตัวร้าย ตัวร้ายมากกว่า เออ sup เพื่อนแล้วก็เน้นแบบเน้นแท้งเน้นอะไรอย่างเงี้ยจะมากซะมากกว่าการโจมตีนะครับ แต่ถามว่าตีได้ไหมก็ถือว่าตีได้โอเคอยู่นะ ก็หลักเท่าไหร่อ่ะ หลักหลักล้านล้านบวกอ่ะ เออ ก็ผมว่าก็โอเคอยู่นะ เป็นจำนวนที่ไม่ได้แย่นะครับ อืม แล้วคือผมปลดมาแค่หนึ่งทางด้วยนะ ถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้น่าจะตีประมาณสองล้านบวกนะครับ อืม น่าจะประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เออ ผมว่าไม่ได้แย่นะครับ อันนี้ โอเคเลยแหละ เรื่อง damage ก็ไม่ต้องไปหวังมาก เพราะว่ามัน เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว มันไม่ใช่ตัวเน้น damage ไง เออ แต่ก็พอตีได้อยู่โอเคนะครับ พอตีได้แบบใช้งานได้ ใช้งานได้ดีอยู่ เออ ในเรื่องการตีนะ แต่ประเด็นหลักๆคือมันเป็นตัวแท้งไง ต้องให้มันไปแท้งบ่อยๆนะ ถึงจะได้โชว์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามให้มันไปแท้งแล้วกันว่ามันจะโดนตีเข้าสักแค่ไหนนะครับ จะพยายามหาจังหวะให้มันไปแท้งนะ โอเคนะครับ มาแบบนี้แหละ อย่างนี้เลย ทางมาอยู่หน้าสุดนะฮะ พอมันตีปุ๊บมันก็จะเพิ่ม เอ ที เค เพื่อนไปอีก แล้วก็โรเซ่ตอนนี้ครับ support สองตัวในหนึ่ง rotation นะ บอกเลยตีแรงแน่ สองล้านห้ามั้งเนี่ยผมว่านะ แรงแน่นอนนะครับ support สองตัวนะ แล้วตีดักหน้าไปอีก เพิ่ม เอ ที เค ไปอีกดิ บอกเลยเจ็บแน่ๆ สองล้านเจ็ดแสนนะผม damage สุดยอดนะฮะ support สองตัวอย่างว่าแหละ ตีไปล้านสี่ โอ้โห ตีแรง โอเค มา รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม โอเคนะ สามรอบแล้วนี้นะครับ อีกแค่สามรอบก็จะครบแล้ว passive เต็มแล้ว คือมันก็ถือว่า passive เต็มเร็วนะ เออ รับแค่หกรอบเองนะครับ คือคิดเอาแล้วกันว่าด่านยากๆ มันตีกี่รอบอะ turn หนึ่งอะ ก็เยอะใช่ไหมล่ะ เออ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้มันเต็มนี่มันง่ายมากเลยนะ นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะ ว่าแบบว่าจะทำไม่เต็มหรืออะไร คือแบบแค่หกรอบเองนะ แป๊บเดียวถึงแล้วนะฮะ สบายๆนะครับ โอเค ปิดฉากไปได้นะฮะ โอเคมา แล้วก็ตอนนี้ครับผมโกคูแบ็กอินเราเปลี่ยนร่างแล้วนะฮะ นี่เป็นไง แล้วก็จับคู่มาลิงก์กับไอโกคูแบ็กตัวสีฟ้านะฮะ บอกเลยสบายแน่นอนนะครับ โอเค โอ้โห ต้องงี้ดิวะนะฮะ โอเคนะครับ ผมจะให้มันไปรับอยู่ด้านหน้าแล้วกัน จะได้รู้ว่ามันจะแบบโดนตีเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเป็นตัวแพ้ทางก็เถอะนะ คือตอนเนี้ยลิงก์กับโกคูสีม่วงอะโกคูแบ็กม่วงอะน่าจะโอเคสุดแล้วล่ะ เพราะว่าลิงก์มันแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อืม ใช่ไหมลิงก์กันเหมือนกันหมดเลยปะไอตัวนี้จะไม่มีคาเมฮาเมฮ่านะสำหรับตัวสีฟ้านะครับ มันจะไม่มี link skill ของคาเมฮาเมฮ่านะฮะใช่ไหม แต่คือทุกอย่างนี้แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ Big Bad Boss ก็มี คือต้องเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซึ่งตอนนี้ผมต่ำกว่าปะก็ไม่ต่ำนะ เออ ต้องพยายามให้มันต่ำ มันถึงจะได้ buff เอ ที เค ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็โอเคทีนี้ก็ตีไปก่อนนะ รอบนี้ มาดูกันว่า แบ็คโรเซ่เราเนี่ยจะโดนโจมตีเท่าไหร่นะสำหรับตัวละครของโกคูไซยะสองโอเค โอเค อันนี้คือกี่รอบแล้วสองล้านสี่แสนนะครับ ถือว่าโอเคนะ damage กับสองล้านห้าเลยอะอันนี้ว่า อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะผมปลดทางมาแค่หนึ่งทางนะครับ คือเมื่อกี้โดนตีไปหลักหมื่นใช่ไหมเออ ผมโดนตีไปกี่รอบปะสามรอบสี่รอบห้ารอบ น่าจะประมาณห้ารอบ เออ น่าจะถึงอันนี้ อันนี้คือประมาณห้ารอบไปแล้ว โอเคอยู่นะ เออ คือจะให้มันแทงได้ดีสุดก็คือต้องให้มันโจมตีไปก่อนใช่ไหมล่ะ เพราะมันตีปุ๊บมันจะเพิ่ม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ลืมไปให้มันมาอยู่ด้านหน้าเฉยเลย โดนตีไปฟรีๆนะเออ คืออยากให้อยากให้มันแทงแบบดีๆ ก็คือต้องให้มันอยู่ด้านหน้า เอ้ยต้องให้ต้องให้มันตีไม่ตายไปก่อนนะครับ แล้วมันจะเพิ่ม defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ทำให้มันถึกขึ้นมากนะ ก็เดี๋ยว turn ถัดไปมาดูกันว่ามันจะมันจะถึกขนาดไหนนะครับสำหรับ defense นะเดี๋ยวผมจะให้ดู defense ของ turn ถัดไปแล้วกันนะ ซึ่งทีนี้ก็เหมือนเดิมผมเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะเวจิโต้บูจะปิดฉากได้ไหม เบิ้ลหน่อย โอ้โห นิดเดียว โดคังโหมดกูไปแล้ว <laughs> เสียฟรีเลยโดคังโหมดนะ ไม่เป็นไรวะ โอเค โอเคนะครับ มา defense ดูก่อนหน่อยว่า defense เท่าไหร่ แปดหมื่นเก้าเหรอ อืม ก็ใกล้เคียงกับหลักแสนแล้วนะ แต่ว่า ถือว่ายังน้อยไปนะผมว่า เออ มันยังมีการโดนโจมตีอีกหนึ่งทีใช่ไหมถึงเพิ่ม defense เต็มพิกัดนะครับ แต่อย่างว่าแหละ ถ้ามันโจมตีแม้ตายไปก่อน defense ก็จะเพิ่มมหาศาลเลยนะครับ มันจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับ defense นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันตีไม่ตายไปก่อนเนี่ย defense จะเพิ่มเป็นแสนหนึ่งเลยนะ เออ แสน แสนบวกได้มั้งนะครับ ประมาณนั้นแหละ เออ ซึ่งทีนี้ผมก็คงต้องปล่อยไปก่อนนะ turn นี้ <laughs> ให้โกคูแบ็กตัวเมืองเราตีไปก็พออย่างนี้นะครับ น่าจะโอเคกว่า เออ จะได้โดคังโหมดด้วยนะฮะ แต่จริงๆก็ไม่ควรจะได้นะโดคังโหมดมันจะตายแล้วอ่ะ เออ ดูดิ เลือดโกคูสองนิดเดียวเองนะครับ นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะไอโกคูโรเซ่ม่วงกับฟ้าคู่กันเนี่ยเพราะว่าตัวฟ้าก็ sup ให้ตัวม่วงใช่ไหมล่ะ sup ตัวร้ายเออ sup เอ เค sup คีให้ตัวร้ายนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ตัวม่วงมันตีแรงขึ้นอีกนะฮะแล้วแม่งลิงก์กันลิงก์ด้วยกันได้โอเคมากคือแบบโคตรสมบูรณ์แบบนะครับผมบอกเลย โอเค ตีเข้าไปนะฮะ โฮลี่แบ็กขาวไม่ฮะไม่ฮ่านี่ critical ไหมไม่คีแต่สองล้านนะฮะถือว่ายังแรงอยู่ดีแหละ อย่างว่าเราข้างโหมดต้องแรงแล้วแหละ โอเค เทอร์นี้ก็จะข้ามไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคลิปนี้นะฮะ โอเคนะครับมาแล้วอันนี้คือเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เราจะมี link skill ของ Big Bad Boss นะฮะทำให้เพิ่ม เอ็น เค Defense ไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้มาดู Defense กันดีกว่านะ Defense โรเซ่เรานะฮะตัวสีฟ้านะครับแสนหนึ่งนะฮะถือว่าโอเคนะเริ่มโอเคแล้ว แต่คือ มันต้องโดนโจมตีอีกหนึ่งที passive ถึงจะเต็มนะครับอันนี้มันยังขาดอีกแค่หนึ่งทีไงเออ ต้องให้ไปโดนโจมตีอีกหนึ่งทีซึ่ง ผมจะให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้ไม้ตายไปก่อนด้วยนะครับทำให้เอ่อ จะเพิ่ม defense อีกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากทำหลังจากทำการโจมตีไม้ตายนะครับทำให้มันถึกขึ้นมากนะอันนี้ก็ถือว่า เอา safe ไปก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหน้าโดนตี สามพัน ยังได้อยู่นะหลัก สามพัน โอเคใช้ได้อยู่ เนี่ยโรเซ่ม่วงสองล้านนะคิดดูแล้วกันนะ เพราะว่าได้ลิงก์จาก Big Bad Boss ด้วยนะครับ damage เด้งไปสองล้านเลยจากตอนแรกล้านเจ็ด โอ้โหเกือบตาย โอเคสองล้านหกนะฮะ ก็ยังอด <laughs> อดโดนตีเหมือนเดิมไม่ขาดแค่หนึ่งที ไม่โดนตีสักทีนะล้านเก้านะครับ damage ถือว่าแรงใช้ได้นะผมว่า มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะเออ damage ก็ โอเคแหละนะแล้วมันแทงได้ดีด้วยแทงได้ดี sup เพื่อนได้อีกโหผมว่าแม่งเก่งนะ โอเค มาบอกเลยว่า คราวนี้แหละนะครับสุดยอดแน่นอนนะผมพูดเลยนะฮะ อืมแบบไหนเดีย ไม่สีม่วงก็จริงแต่ว่า defense ไม่น้อยมากนะครับผมจะไม่เสี่ยงให้มันไปโดนโจมตี ไม่รู้สิ เออเอาไงดีว่าเรา <laughs> แต่คือถ้ามาอยู่หลังสุด ตัวเลชั่นของ Goku Black Rose สอง สองไอสองตัวนี้มันจะพังนะมันจะหายต้องให้มันวนมารอบใหม่นะครับ ไม่รู้สิแฮะ ยังไงดีล่ะ เออช่างมาแล้วกันแบบนี้แหละเนาะ <laughs> ผมไม่อยากเท่าไหร่วะเออเหมือนเดิมมาดีแล้วผมว่านะ โอเคนะเพราะว่า โรเซ่ฟ้าจะได้โดนนั่นด้วยนะจะได้โดนตีรอบหนึ่งด้วยพอดีเลยนะก็จะกลายเป็น passive เต็มพิกัดนะครับ defense แสนห้าอ่าเยอะกว่าตัวม่วงอีกนะตอนนี้แต่ถ้ามันโจมตีอีก defense ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอืม แล้วก็มันยังขาดการโดนโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ให้มันโดนไปแล้วกันนะจะได้เต็ม passive สักทีสามล้านนะสำหรับ damage นะครับ เป็นไงล่ะปลดหนึ่งทางนะเนี่ย critical ไหมไม่คีนะคีแม่งแรงแน่บอกเลยโอเคโดนตีครบแล้วอันนี้คือครบ passive แล้วนะครับ ส่วนโกคูแบ็กม่วงเราสองล้านสามนะครับ damage นะ ก็ยังถือว่าเบากว่าตัวฟ้านะฮะล้านสี่โอเค ทีนี้ไม่ จะรอดยังไง <laughs> จะโดนไม้ตายหรือเปล่าโอเคเบิ้ลโอเค เบิ้ลนะเบิ้ลนะห้ามไม้ตายใส่ไม้นะโกคู โอเคหมื่นเก้าโอเคโดนตีแรงมากนะ เออพระเจ้าพระเจ้ารอดเถอะไหม โดนต่อยท้องไปเก้าหมื่นโอ้โหเกือบ เกือบตายแล้วไหมล่ะโอ้โห ผมต้องใช้เทพมันระหว่างจริงไม่น่ารอดนะ คงต้องใช้เทพจริงแล้วแหละนะครับ ไม่งั้นไม่น่าไหว ดีนะไม่รอดอ่ะเพราะว่ามันอย่างว่าแหละชนะทางนั่นแหละมันเลยโดนตีไม่ถึงหลักแสนนะครับแต่ว่า defense ไม่น้อยจริงนะ โอ้เกือบตายไหมนะ ถือว่ารอดตัวไปอันนี้ โชคดีไปอันนี้ โอเคบิจิโต้โหไม้ตายเต็มพิกัดบอกเลย เก็บไปเต็มที่แล้วหกแสนนะฮะ บิจิโต้น่าจะปิดฉากได้แหละบิจิโต้มัน โอ้โหดูดิ แรงแน่นอนบอกเลยสามล้านหนึ่งอะ <laughs> damage อะ ต่อยไปที่หน้าอืม อืมตายครับผมหนึ่งล้านนะฮะไม่ critical บอกเลย โอเคมาล่างบูนะครับ โอ้อันนี้แย่หน่อยนะเนี่ยผมว่านะ ไม่สิเราต้องโชว์ให้ Goku Black Rose เราไปโชว์เออไหนๆก็มาทำคลิปโชว์แล้วจัดไปดิ จังหวะนี้ครับ defense เด้งมาเท่าไหร่นี่แสนห้านะ อันนี้คือยังไม่ได้โจมตีไม้ตายนะตีไม้ตายเพิ่ม defense อีกนะครับ ผมว่าโอเคนะเออ ใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้แล้วนะ Goku Black Rose ฟ้าเรามาดูกันว่าจะแทงได้เท่าไหร่นะ อันนี้คือยอมรับว่ามีผลมาจากการเพิ่ม defense ของ item ด้วยนะเออ item Android แปดใช่ไหมนั่นแหละ ตีไปสองล้านหนึ่ง อืมไม่ critical อีกแล้วไม่เป็นไร ไม้ตายมา ผมว่าไม่น่าเข้าถึงหลักแสนนะเชื่อป่ะล่ะ สามหมื่นเองมั้ง อ้าวชิบหายหลักแสน <laughs> หลักแสนเหรอวะ โอ้นึกว่ามันจะแทงได้อะโหล นึกว่ามันจะแบบเพิ่ม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันแบบหนาขึ้นหลายเท่า แต่อย่างว่าแหละนะด่านนี้ยังไงมันก็ตีแรงเหมือนเดิมอ่ะด่านโกคู ยู ไอ เนี่ย <laughs> ผมผมคิดคิดน้อยเกินไปหรือเปล่าแม่งตีเข้ามาแสนหนึ่งเลยแสนแสนสามแสนบวกตีโคตรแรง พูดอย่างมั่นใจนะตีหลักไม่ถึงหลักแสนแม่งตีแสนบวก แต่ก็ยังถือเป็นจำนวนที่โอเคนะไม่ได้แย่นะผมว่านะเออ แสนบวกก็ ร่างบูก็ถือว่าโอเคนะเออโดนตบแรงใช้ได้ โอเค อืม defense โรเซ่แสนสองเหรอ มิเตอร์บูยังเยอะกว่าเลยนะเนี่ย แต่อย่างว่าอะไรเป็น แอล อาร์ stack defense ได้ด้วยนะก็เลย เยอะกว่าก็ไม่แปลก อืม แบบยังไงดีวะอย่างนี้ แบบไหนดี ผมว่าแบบนี้น่าจะโอเคนะ อืม แบบนี้ ชึบ แล้วก็เบเจโต้นี่คือ ตีไม่ตายสิบสองขีไปแล้วกันนะครับ มา ผมจะรอดหรือเปล่ามาดูกันนะฮะ ต้องรอดสิ คงไม่น่าตายเร็วขนาดนั้นหรอก สองล้านหกแสนนะครับ damage ก็ยังคงโอเคเหมือนเดิมนะ อืม damage ก็ไม่ยังสองล้านบวกอ่ะ ยังยังคง damage หลักสองล้านบวกก็ถือเป็นจำนวนที่เยอะใช่ไหมล่ะ อืม โอเค แม้ตายมา เท่าไหร่กันเชียว หมัดตรงครับผม อืม เต็มเต็มแสนหก เอ่อ ถือว่ายังแรงอยู่นะ แสนหก ถือว่ายังแรงอยู่นะ เฮ้ย เกือบตายมั้งเนี่ย ใช่ไหมเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เกือบตายได้เลยอ่ะ จริงได้เหลือเจ็ดหมื่น โอเค พอได้อยู่ เบจิโต้บูน่าจะแทงได้นะครับ สบายสบาย เบจิโต้บูเรา ตีธรรมดาแทงได้อยู่แล้วนะ เบจิโต้บูอ่ะ มัน defense เยอะอยู่แล้วนะครับ โอเค เกือบตายนะ turn นี้ แล้วก็ให้ทั้ง stack ไปเหมือนเดิมครับผม ตามสูตรเลยนะ ตีเข้าไป สองล้านนะครับ ปิดฉากไปอย่างสวยงามนะ มา ร่างผมดำมาแล้ว ผมยังเหลือ item อีกหลายชิ้นนะครับ อาจจะมีโอกาสชนะอยู่เหมือนกัน โอเค ซึ่ง turn นี้จะเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ phase นี้ ไม่ใช่ turn นี้ phase นี้นะครับ phase ของโกคูร่างผมดำนะครับ มี item อยู่พอสมควรนะ โอเค ผมควรจะทำยังไงดีนี่ แบบนี้แหละ โอเคแล้วแหละ เออ แบบนี้ ชึบ อ่าฮะ อืม โดคังโหมดจะได้ไหมเนี่ย อยากได้เหมือนกันนะ เหมือนอยากได้ อยากได้โดคังโหมดเหมือนกันนะ เออ ถ้าได้ก็จะดีนะครับ ให้โรเซ่ฟ้ามันได้แหละ น่าจะโอเคเลยแหละ defense แสนหกนะครับ สำหรับโรเซ่สีฟ้านะครับ ส่วนตัวสีม่วงนี่ไปแสนเก้าแล้วนะฮะ เพราะว่ามัน stack defense ไงเรื่อยๆนะ stack turn ละห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะ เออ โอเค ผมจะใช้ item แล้วกันนะครับ เพื่อความชัวร์นะ item อะไรดีอะ อืม ผมจะใช้ดีหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องใช้แหละ เออ ใช้วิทย์เหรอ จะคุ้มไหมอะ ช่วยไม่ได้ฮะ ผมจะใช้วิทย์ละกันนะครับ ผมว่าผมรอดได้อยู่ แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะว่าผมจะไม่รอด <laughs> เอาไงดีวะ แบบนี้เหรอ แต่เรื่องลิงก์จะไม่ดีเท่าที่ควรอะดิ แบบนี้แหละ มา โอเค โดคาโหมด สวยงาม จัดไป ตีเข้ามา ไม่เข้าหรอกบอกเลย เรามันสุดยอดตัวร้ายรับตีนเพื่อน มา โดคังโหมดครับผม ลุย หนึ่ง สอง โอเค ช้าอยู่ได้อยู่นะครับ จัดไป ครบเจ็ดลูกนะฮะ เจ็ดครั้งสิ เออ เจ็ดลูก มา damage สองล้านเก้านะ อันนี้ อันนี้คือตั้งต้นตอนไอ้นั่นนะครับ ที่ดูได้จากตรงข้างล่าง มา ตีเข้าไป จึ๊บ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  เสียบท้องไป อืม critical สี่ล้าน ต้องงี้ดิว่า damage หนักแน่นจัด เกือบห้าล้านนะเมื่อกี้ <laughs> สุดยอดเลยนะแบบนี้ โอเค เอ่อ แต่ตอนเนี้ย ยู ไอ มันยังไม่ มันยังไม่ มันยังไม่ใส่ไม้ตายเลยนะ ซึ่งมันแบบ น่ากลัวตรงนี้แหละ ถ้าทางเหลืองโดนไม้ตายเนี่ย ผมตายนะ ผมบอกก่อนเลยนะ ไม่เอาดิ ไม่เอางั้นดิ ห้ามตีไม่ตาย โอ้ย ดวงผมช่วยอีกแล้ว แม่ง รอดตายได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย รอดตายเฉยเลย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเคนะครับ ทั้ง ไปเลย ไม่ต้องอะไรมาก <laughs> ไปอยู่หน้าสุดเลยทั้งอ่ะนะ โอเคแบบนี้ อ่า ผมเป็นห่วงตรงไม้แหละ ไม้มันโดนตีแรงด้วยไงไม้อ่ะ แต่ตอนนี้มี item วิทเอ่อ ยังคง active อยู่นะ item วิทเรายัง active อยู่ ไม่เป็นไร น่าจะรอดอยู่ turn นี้นะครับ ไม่น่าเสียหายอะไรหนักมาก พอไหวอยู่แหละผมว่านะ turn นี้น่าจะไม่น่าตายใช่ไหมล่ะ เพราะว่าวิทก็ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ ไม่คงไม่น่าโดนแรงขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ ไม่น่าถึงโดนไม้ตายสี่แสนนะ เพราะมี item วิทอยู่แหละ ถ้าโดนก็ คงต้องยอมรับชะตากรรม <laughs> คงต้องยอมตายนะฮะ โอเคเบโต้ critical ดีมากเลย ถือว่าช่วยได้เยอะมากสำหรับการ critical ของเบโต้นะครับ โอเคไม่ตายมา ไม่เข้าบอกเลยนะ เรามีวิทอยู่เพื่อน ไม่ต้องห่วง โอเค นะ ไม่ ตีเข้าไป โดนตบ สามหมื่นเก้า โอเคอยู่นะ สามหมื่นเก้า ใช้ได้อยู่ ไม่ได้แย่เลยมาก โอเค คราวนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เราก็ต้องให้ เออ defense แสนหนึ่งเหรอ ส่วนโรเซ่ม่วง แสนหก โอเค ต้องแบบนี้แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ โอเคแล้ว ชึบ ส่วนทั้งผมก็เหมือนเดิม ผมเก็บไปเรื่อยๆนะ stack มาเหมือนเดิม หวังว่าจะรอดนะ turn นี้ ไม่น่าตายนะครับ ไม่น่าตายหรอกมั้งใช่ไหม <laughs> สองล้านหก โอเค ตีเข้าไป เสียบท้อง แล้วก็ดึงกลับมา ล้านห้านะครับ damage สุดยอดมากนะ คือมันผมว่ามันสมดุลมากเลยนะตัวนี้นะครับ ทั้งเรื่อง tank เรื่อง damage เรื่อง support ผมว่ามันโอเคมากเลยอะ ผมรู้สึกชอบโรซี่ตัวนี้มากเลย จริงนะ หลังจากได้เล่นมันไปเลยคือรู้สึก รู้สึกชอบมันแปลกๆอะ <laughs> รู้สึกชอบแบบ passive มันมากตอนนี้ ติดใจนะครับ โอเค ล้านเก้า ตีไปทั้ง ทั้งจะฆ่าได้ไหมนะครับ ภายในตอนนี้นะฮะ ตีไป ไม่ได้ เพราะไม่ critical ถ้า critical น่าจะโอเคอยู่ น่าจะ น่าจะพอ ตีตายได้อยู่แหละ โอเค โอเคตีไป stack ไปอีกอืม critical จัดไป มา phase ท้ายแล้ว มาวัดกันนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ สำหรับด่านนี้นะฮะ โอ้โห ผมต้อง item ดีไหมเนี่ย item เนี่ยเนาะคงไม่มีทางอื่นแล้วเพราะมันมันอยู่ใน location นี้นี้นี้อันนี้ด้วยไงคงต้องใช้ item มาแหละจริงถ้าไม่ใช้ก็ตายห่านะครับ ว่าแต่ใช้เป็นอะไรเดียอืม ใช้เป็นอะไรดีวะ อืมผมไม่รู้สิ แต่แบบนี้โอเคแล้วแหละผมว่าอืม ใช้ผีแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะใช้ผีไปเออ ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่าใช้ไปผมใช้ไปแล้วอ่ะเออช่างมันแล้วกัน ให้มันโรเซ่อยู่คู่กับโรเซ่ม่วงไปก่อน จัดให้มันเหมือนเดิมไปก่อนนะครับส่วนไมค์ก็ไปอยู่ตำแหน่งสามนะครับให้มันวน turn มาช้าๆเลยเพราะว่าด่านด่านนี้แม่งเริ่มตีแรงแล้วตีแรงมากแล้วนะครับ ไมค์จะไม่เหมาะมากสำหรับด่านนี้ โอเคเมื่อกี้โกคูมันหลบไปได้ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ให้โกคูแบ็กม่วงเราตีเข้าไป critical ได้จะดีมากเลย สวยงามอย่างนั้นแหละดีเยี่ยมยอดบอกเลย การ critical สำหรับด่านนี้เป็นอะไรที่แบบช่วยได้เยอะมากเลยนะครับอืมช่วยแบบช่วยได้เยอะมากจริงๆอ่ะ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับอือหือแบบนี้ ตอนนี้ defense โรเซ่ม่วง defense เยอะสุดแหละเพราะว่ามัน buff นะครับ buff defense เรื่อยๆทุก turn งั้นก็แบบนี้ไปแล้วกันนะน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าโรเซ่ฟ้ามันจะได้ชัวร์กว่าด้วยนะเพราะมันจะได้ตีไปก่อนแล้วก็เพิ่ม buff อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff defense อีกนะครับ เพื่อความชัวร์ในการแท้งนั่นเองนะฮะ โอเค นะ ผมจะรอดหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ <laughs> ด่านนี้ ตีเข้าไป critical โอเคสวยงาม โลเซ่สองล้านหนึ่งครับผม critical ได้ไหม ชึบ อือหือล้านสองสวยงามเบิ้ลอีกเยี่ยมมาก โอเคไม่หลบโอเคดีมาก <laughs> เฮ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อนตีเข้าไปอีกอืมสวยงามลด defense ไปอีกเยี่ยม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 โอเค เพราะว่าด่านนี้อ่าโกคู ยู ไอ phase นี้มันไม่กันลด defense นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย ลด defense โกคู ยู ไอ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะครับเมื่อกี้ ถือว่าเยี่ยมมากโอเค ผมจะใช้เลยไหมเนี่ยสำหรับ Active ตอนนี้เป็นอะไรที่ควรใช้ที่สุดแล้วเพราะว่ามัน support สองตัวเออ ผมว่าควรนะ ผมว่ามันควรจัดไปแม่งเลย <laughs> นะไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่า ผมว่ามันควรแล้วแหละจริง นะ มา อิกโซมีนา ไปกันเลยทุกคนเวลานี้แหละมาไปลูกแก้วเยอะๆหน่อยชึบโอ้โหได้แค่นี้กันเหรอ มันติดตรงแก้วสีแดงแหละประเด็นน่ะโอ้โหเสียดายเลยนะอันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ จบเลย <laughs> ติดตรงติดติดตรงลูกแก้วสีแดงแหละถ้าไม่ติดนี่คือมันจะได้ลูกแก้วเยอะกว่านี้นะครับไม่เป็นไรโอเค เสียดาย โอเคนะครับ defense ทั้งแสนสามแสนสาม ตอนเนี้ยไม่อะน่าเป็นห่วงสุดแล้วนะครับ ไอเทมผีดีไหมก็ ไม่รู้ว่าไอเทมผีเหรอมันจะเปลืองไปหรือเปล่าอ่ะ ไอเทมผีเหรอ เฮ้ย ไม่มันต้องโดนโจมตีแรงแน่ๆผมพูดเลยนะไม่มันจะโดนตีแรงขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ผมจะใช้ไอเทมงูไปก่อนแล้วกัน นะครับ เพื่อเพิ่มการกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า ผลจากการเลียเลือดจะไม่จะไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเลือดผมเต็มไง ผมจะเอาการกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไม่ไงเพราะว่ามันยังมีโอกาสรอดถ้ามันมี damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันน่ะ แต่คือถ้ามันโดนไม่ตายอ่ะมันจะโดนแรงมากๆไงผมเลยกลัวว่ามันจะโดนโจมตีไม่ตาย ซึ่งมันเสี่ยงมากนะครับ ห้ามหลบดีมากสี่ล้านตีเข้าไป ยาอืม สองล้านห้า เบิ้ลไปอีกสี่ล้านดีมากทั้งโอ้โหแม่งหลบ เอ้ยบ้าเอ้ยหลบเฉยเลย <laughs> เสียดายจัดเมื่อกี้อุตส่าห์ติดเบิ้ลไม่เป็นไร ชิบหายแล้ว ผมว่าไม่โดนโดนโดนไม้ตายเนี่ยเลยวะเชื่อปะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นอ่าอ่าโอเครอดสวยงาม แบบนั้นแหละเยี่ยม โอเค โลเซ่ม่วงไปเลยจ้าไม่ต้องห่วงแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> โลเซ่ม่วงอย่างเดียวตอนนี้ แบบนี้โอเคนะครับชึบ ชึบ แบบนี้ เอ้ยผมจะตายเปล่าวะ ผมกลัวผมตายอะประเด็นอะผมมีโอกาสผมผมมีโอกาสที่ผมจะตายอยู่นะเพราะว่า เลือดสามแสนใช่ไหมล่ะ อืม ผมต้องไม่ตายดิเออ ต้องไม่ตายดิมาต้องรอดดิ ต้องห้ามตายนะฮะบอกเลย โอเค ตีธรรมดาแทงแทงแทงได้อยู่แล้วตีธรรมดาสบายสบายอยู่แล้ว ประเด็นมันคือตรงไม่ตายแหละนะ <laughs> ตีเข้าไป โลเซ่ชึบ คิริคอนอีกแล้วดีมากทำดีมากโลเซ่ แล้วก็โลเซ่ฟ้านะครับโอเค ได้โจมตีก่อนเพิ่ม defense อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้ชัวร์ทำให้ชัวร์เพิ่มขึ้นแล้วนะทำให้ทำให้การแทงมันชัวร์เพิ่มขึ้น ไม้ตายไหมไม่ไม้ตายสักทีวะ จะเก็บไปใช้กับทั้งด้วยไงเนี่ยตีไปล้านหนึ่งห้ามหลบ ดีมาก <laughs> ตีไปห้าแสนนะฮะ โอเคสี่ล้านหนึ่งไม่หลบด้วยโอเคสวยงามนะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทั้ง ตีเข้าไปสองล้าน damage โอเค ถือว่าคุ้มนะอันนี้ ตีเข้าเป้าเต็มๆนะครับเมื่อกี้ เวจิโต้ไปอีกสองล้านเก้ามาดิ อืม God Impact ครับผม เก้าแสนโอเคใช้ได้อยู่ damage พอโอเคอยู่นะครับ โอเค มา ตรงไม้ตรงนี้แหละนะฮะ โอเคผมจะ item ผีแล้วกันตอนนี้ เพื่อความชัวร์ๆไปเลย <laughs> เพราะว่า ยู ไอ มันจะตายแล้วด้วยไงถ้ามันโดนโจมตีสักสองรอบนี่น่าจะเดี้ยงได้เหมือนกันนะ ผมว่านะ ก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะนะหวังให้มันตีเข้าแล้วกัน หวังให้มันเป็นอย่างนั้น ห้ามหลบ มาโดคังโหมดหลบไม่ได้ด้วยนะโดคังโหมดบอกเลย เอาวะ โกคูโรเซ่ฟ้าเราจะได้ปิดฉากหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ถ้า critical ผมว่ามันฆ่าได้นะเพราะมันตีแรงนะครับอืม แล้วมีไมค์มา support อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะแล้วลิงก์เข้ากับโกคูม่วงอีก แบ็คม่วงอีก ถ้ามัน critical ได้อะคือบอกเลยว่ามันฆ่าได้เลยนะครับ จะปิดฉากแบบเท่ๆได้ไหมสำหรับโกคูตัวนี้ของเรานะที่มาที่มาเรามารีวิวในคลิปนี้นะครับ ปิดฉากได้ไหม ไม่ได้โอ้โหนิดเดียว <laughs> กลายเป็นโกคูแบ็คโรเซ่แล้วปิดฉากแทน <laughs> ไอโรเซ่ตัวสีม่วงนะครับโอเค ปิดด้วยพลังขึ้นเต่านะฮะเรียบร้อยไปโอ้โห ก็ถือว่าผ่านแล้วสำหรับด่านนี้นะครับ คือโดยรวมเนี่ยมันก็เก่งนะครับ เรื่องแท้งเนี่ยไว้ใจได้เลยเรื่องแท้งนี่คือไว้ใจได้เลยนะครับเรื่องแท้งก็โอเคเรื่อง damage ก็โอเคแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าเรื่องแท้งนะครับ แต่ถามว่า damage มันก็ดีไหมมันก็ดีนะ damage มันก็แรงใช้ได้อะประมาณหลัก เท่าไหร่อะสองล้านอะเออคืนนี้ผมปลดมาแค่หนึ่งทางไงมันตีสองล้านบวกอะตลอดเลยนะครับ เวลาเล่นกับพวกดูโออะไรเงี้ยมันจะตีสองล้านบวกตลอดเลย นะก็ถือเป็นตัวละครที่โอเคนะผมให้ไปเลยประมาณ แปดเต็มสิบคะแนนนะผมชอบมาก <laughs> รู้สึกชอบตัวนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่งมีโอกาสมาได้ใช้มันสักทีไงเพราะปกติผมก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับก็เลย มีโอกาสมาได้ใช้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบาย